เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่าย ผมได้นำเรือไปพายในคลองมะขามเฒ่านะครับ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเช้านั้นผมได้ไปพายเรือที่แม่น้ำสะแกกรังเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว และจะทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว พอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จผมก็เอาเรือมาลงที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัด มะขามเฒ่านะครับ วัดของหลวงปู่สุขนะครับซึ่งเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้นถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งกองทัพเรือไทยและเป็นบิดาแห่งแพทย์แผนไทยนะครับ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในกรมหลวงชุมพรนั้นเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่หกนะครับ ในช่วงนั้นฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เริ่มที่จะมีการรักษา โดยใช้วิธีการของตะวันตกนะครับ ก็มีการออกกฎหมายห้ามมิให้มีการรักษา นะฮะโดยแพทย์แผนไทยนะครับ ใครใครทำผิดกฎหมายนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ ก็เลย มีความรู้จากการ มีความรู้เรื่องแพทย์แผนไทยสมุนไพรจาก หลวงปู่สุขวัดวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่แหละครับนะครับ จึงได้ออกทำการรักษาชาวบ้านโดยการแต่งชุดขาวนะครับสะพายย่ามออกทำการรักษา ก็มีคนทำตามนะครับ ก็เป็นเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่หกนะครับ ก็เรียกว่าหมอพรหมอพรนะครับเอาละครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ผ่านไปนะครับ เมื่อเรานำเรือมาจอดแล้วเราก็ลากเรือลงนะครับ ในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแต่ละครั้งการเอาเรือลงนั้นเรือก็ค่อนข้างที่จะช้ำพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าคงจะพายอีกประมาณสักไม่เกิน สองสาม เดือนก็คงเลิกพายแล้วนะครับ เหตุที่เลิกพายก็เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับ สังขารน่าจะไปไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบย่างเข้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็เจ็ดสิบจะย่างเข้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ เรือก็ซื้อมาใหม่แต่ก็ลากขึ้นลากลงหลายครั้งก็ชำรุดเหมือนกันนะครับ ก็คงจะต้องเอาไปเก็บแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไร เราก็ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ผมก็มาลอยเรืออยู่ที่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นผมได้พายไปตลอดแล้วนะครับ ตั้งแต่นครสวรรค์ไปจนถึงพระประแดง ต่อเนื่องกันนะครับ เรียบร้อยไปแล้วทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อผมเอาเรือมาลอยอยู่บริเวณกลางน้ำเจ้าพระยา ผมก็เอากล้องถ่ายรูปถ่ายไปด้านทิศเหนือนะครับ ซึ่งเป็นทิศทางที่จะไปทางนครสวรรค์ และจากนั้นผมก็เอากล้องถ่ายไปทางด้านทิศใต้ที่จะไปทางกรุงเทพ ท่านจะเห็นภูเขาอยู่ลูกนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือ ภูเขาของวัดธรรมามูลซึ่งเลยตรงนี้ไปอีกก็หลายกิโลนะครับเกือบสิบกิโลเหมือนกันนะครับเห็นใกล้ๆอย่างนี้นะครับตรงบริเวณหน้าตรงเลยวัดวัดอ่าเขาธรรมมูลนี่ไปหน่อยหนึ่งนะครับประมาณสักสามกิโลเมตรจะมีแม่น้ำแยกออกไปนะครับก็คือแม่น้ำท่าจีนนะครับ แยกตรงเข้าไปในแผ่นดินนะครับแล้วก็จะไปบรรจบกับ คลองมะขามเฒ่าซึ่งวันนี้ผมจะพายไปก็จะไปบรรจบกับตรงนั้นและเมื่อบรรจบกับตรงนั้นแล้วก็จะรวมตัวกันนะครับแล้วก็ไหล ลงไปเป็นต้นแม่น้ำท่าจีนโดยมีประตูน้ำ ประตูน้ำท่าพลนะครับ ประตูน้ำท่าพลใช่ครับนะไม่ผิดนะครับ ท่าแหมันเป็นแม่น้ำแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำประตูท่าพลถูกแล้วนะครับ ผมพายมาหลายที่ก็อาจจะสับสนได้ผิดถูกยังไงก็ลองตรวจสอบดูนะครับและจากนั้นผมก็ถ่ายรูปเข้าไปในคลองมะขามเฒ่าที่ผมจะพายเรือไปทางด้านซ้ายก็มีพญานาคนะครับเลื้อยเป็นแนวอยู่เลยนะครับ แต่ไม่ได้กีดขวางอะไรเรานะครับเพราะเขาเลื้อยอยู่บนตลิ่งนะครับเราก็พายเข้าไปในคลอง พอพายเข้าไปในคลองก็มีป้ายว่าต้นแม่น้ำท่าจีนแล้วก็มีสะพานสำหรับให้คนเดินข้ามไปแหล่งท่องเที่ยวทางด้านซ้ายก็เป็นวัด มะขามเฒ่านะครับทางด้านขวาก็เป็นคล้ายๆกับร้านอาหารนะครับเราก็พายเรือเข้าไปนะในคลองนี้นะครับหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำท่าจีนก็ได้นะครับท่านที่อยู่ตามลำน้ำแม่จีนท่าจีนนะครับท่านก็ได้เห็นนะครับว่า กว่าที่จะไปเป็นแม่น้ำที่ผ่านหน้าบ้านท่านนั้นเริ่มต้นจากจุดนี้ครับนะฮะเมื่อผ่านเข้าไปก็มีบ้านหลังสีเขียวๆมีต้นไม้ ขึ้นอยู่นะครับเป็นจำนวนมากเลยผมก็ได้ถ่ายนกกระปูดอีกตัวนะครับนะเกาะอยู่บนกิ่งไม้แห้งๆนะครับนกกระปูดนะครับแล้วก็มีต้นไม้เรียงกันไปนะครับต้นไม้จามจุรีใหญ่โตแล้วครับมีเป็ดนะสองตัวกำลังว่ายน้ำอยู่เราพายไปเรื่อยๆประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรก็จะพบจะมีจะมีสะพาน รถยนต์ข้ามได้นะครับซึ่งสะพานเนี้ยแต่เดิมนั้นนะเป็นสะพานไม้ที่ผมทราบก็เพราะว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับสิบแปด สิบแปดครับสิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละครับผมได้มาที่นี่แล้วนะครับมาที่บ้านเพื่อนผมนะครับบ้านเพื่อนผมก็อยู่ทางด้าน ทางด้านขวาขึ้นสะพานรถยนต์ไปแล้วก็ไปทางขวานะครับไปประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะครับบริเวณข้างๆกับวัดสิงห์สถิตนะครับบ้านหลังนั้นก็ยังอยู่เลยครับแต่น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วครับ ตัวบ้านยังอยู่ครับแต่ยังน่าจะไม่มีใครอาศัยอยู่แล้วครับไปทำงานกันข้างนอกหมดแล้ว ถ้าไปทางด้านซ้ายนะครับก็ไปวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับวัดหลวงปู่สุขเมื่อสักครู่นี้ที่เที่ยวได้พูดไปแล้วนะครับที่เอาเรือลงแล้วพายลอดใต้สะพานไป พอลอดใต้สะพานไปก็น้ำก็ไหลไหลครับไหลดีเหมือนกันนะไม่แรงนักนะครับแล้วก็ลมก็พัด เป็นฤดูหนาวลมก็พัดมาจากทางด้านทิศเหนือ ที่เราพายไปนี่ก็พายไปทางแนวทิศใต้นะครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับมีกำแพงแล้วก็มีศาลเจ้าจีนอยู่ด้านขวามีต้นไม้มีถังประปา ทางด้านขวามือเรานี่นะครับก็จะเป็นตัวตลาดหรือเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการคือวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์นะครับซึ่งเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วครับเราพายไปเรื่อยๆมีต้นไม้ต้นจามจุรียืนต้นตาย ที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ก็มีมีอุปกรณ์ในการดักจับสัตว์น้ำคือลอบยืน แล้วพายไปเงียบเลยครับไม่มีคนไม่มีผู้คนเลยนะครับเงียบมากๆเลยบ้านเรือนก็ไม่มีแทบจะไม่มีเลยครับมีแต่ต้นไม้เป็นระยะระยะไปนะครับมีต้นจามจุรีนะครับมีต้นไผ่แล้วก็มี นานๆครับถึงเขาเขาเลี้ยงวัวเอาไว้นะครับวัวมันคงแปลกใจนะใครมาพายเรือมันก็มองผมนะครับ นึกว่ามันจะเห่าถ้ามันเห่าแล้วผมคงยังลำบากเหมือนกันนะครับ เอาละครับก็เดินพายเรือผ่านไปนะครับเรื่อยๆลมเย็นๆนะครับวันนี้เราก็พายเรือจากแม่น้ำปะแกกังมาแล้วอารมณ์ก็ดีนะครับวันนี้มาพายคลองวัดสิงห์อีกนะครับอ่า คลองมะขามเฒ่าอีกนะครับมีบ้านเรือนสีฟ้าพายไปเรื่อยๆลมเย็นๆนะครับ ผ่อนคลายนะครับ ชีวิตอายุก็เจ็ดสิบแล้วไม่กี่ปีก็ตายนะครับ แต่ถ้าจมน้ำตรงนี้ไปแล้วครับอีกวันสองวันก็โผล่นะครับเราสั่งลูกไว้แล้วนะครับถ้ามาตายตรงนี้ก็ตรงไหนก็ตามนะครับ ก็เนี่ยนะครับพูดถึงตายก็เจอเป็ดเทศตัวหนึ่งยืนหงอยเลยนะครับผมอายุมากแล้วไม่ไปไหนเลยเหมือนกันนะฮะ ผมอายุเท่าๆกับผมแล้วนะครับ แต่ชุดนี้อีกชุดหนึ่งก็แข็งแรงว่าอยู่นะครับว่าไม่ว่ากันนะครับ ถ้าตายบริเวณถ้าผมตายบริเวณนี้ก็บอกไม่ต้องเอากลับบ้านนะครับอยู่วัดไหนใกล้ๆกับเผาไปเลยนะครับ ห้ามไปบอกเพื่อนฝูงนะครับเพราะเสียเวลาอย่าเข้ามาเลยนะครับลำบากนะครับเผาๆไปกระดูกกระเดกก็โยนโยนน้ำไปทิ้งๆไปนะครับ ไม่มีสาระอะไรแล้วนะครับชีวิตนะครับ อายุก็มากแล้วอ่ะแล้วครับแล้วก็ผ่านสะพาน สำหรับรถยนต์ข้ามอีกสะพานหนึ่งซึ่งน่าจะมีสะพานเดียวครับของคลองนี้นะครับ คลองนี้ค่อนข้างที่จะเงียบสงบจริงๆนะครับ เหมาะจะมาจมน้ำตายนะครับ <laughs> ทางด้านขวาก็เป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับเป็นแถวเลยนะครับมีบ้าน ตอนนี้ก็ถึงมาด้วยความรวดเร็วครับถึงประตูน้ำอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า คลองมะขามเฒ่าอู่ทอง คลองนี้ดังมากนะครับเมื่อสมัยครั้งปีพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ปรากฏว่า พูดตรงๆเลยนะครับทุ่งสุพรรณเนี่ยได้รับน้ำน้อยมาก ทุ่งสุพรรณนั้นจะได้รับน้ำน้อยหรือน้ำมากนั้นขึ้นอยู่กับประตูน้ำประตูนี้เลยนะครับคลองมะขามเฒ่าอู่ทองนี่เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าประตูน้ำนี้ชำรุดหรือมีการเปิดน้ำเข้าไปเนี่ยทุ่งสุพรรณก็ท่วมนะครับ แต่ก็มักจะไม่ค่อยท่วมนะครับท่วมน้อยกว่าที่อื่นนิดนึงนะครับ ในการกั้นน้ำด้านในนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของบางสามริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ท่วมแม่น้ำท่าจีนนะไม่ต้องห่วงครับท่วมทุกปีอยู่แล้วนะครับอ่าละครับก็ถึงประตูน้ำ นะเราก็ได้มีโอกาสได้เห็นนะครับน้อยคนนะครับที่จะมาเห็นด้วยตานะครับและถ้าท่านมีโชคดีนะครับได้มาเห็นภาพถ่ายนี้ก็น้อยคนที่จะมาเห็นภาพถ่ายนี้นะครับ เป็นภาพถ่ายของ ประตูน้ำประตูระบายน้ำนะครับอ้าวแล้วครับน้ำนี่ไหลแรงเลยครับตอนนี้ตอนนี้น้ำเขาปล่อยเข้าไปเยอะนะครับเพราะท้องทุ่งสุพรรณต้องการใช้น้ำมากนะฮะบริการอย่างดีเลยนะครับสำหรับชาวสุพรรณนะครับ ไหลมากเลยครับไหลแรงมากเลยครับไหลเข้าไปเหตุที่น้ำที่ผมพายเรือพาพายมาเนี่ยมันมันมันไหลมันพายตามน้ำก็เพราะประตูน้ำเนี่ยเขาเปิดอยู่นะครับแต่พอโล่งเลยประตูน้ำนี้มาเท่านั้นแหละครับ ทวนน้ำทันทีครับเพราะน้ำมันไหลมาทั้งสองทางไงครับทางหลังผมก็ไหลมาทางด้านหน้าผมก็ไหลมาเพื่อจะมาออกคลองนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือก็จะมี เรือกำจัดผักตบชวาจอดคอยท่าผักตบชวาอยู่นะครับ วิ่งเรือนะครับของกรมเจ้าท่านะครับ นะครับแต่ผมว่าเรือกำจัดผักตบชวาที่น่ามีประสิทธิภาพมากคือ เรือของกรมชลประทาน ซึ่งมีขนาดเล็กนะครับ ลำเล็กๆเนี่ยขยันออกไปเรื่อยๆผักตบชวาก็ไม่มีนะครับลำใหญ่ๆออกไปทิ้งเนี่ยโอ้โหงบประมาณค่าใช้จ่ายมากมายมหาศาลเลย ของของ ของกรมชลประทานก็ทำดีนะครับทำดีนะครับเล็กๆเครื่องก็ธรรมดานะครับเครื่องคูโบต้าธรรมดาตัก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 ไปนะค่อยๆมันขยันออกไปโกยเข้าไปดันนะครับมันก็หมดไปเองนะครับอ่า อันนี้ ผู้เกี่ยวข้องก็ต้องมีเป็นข้อมูลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรอกที่ อยู่บนบกนะครับอย่างนี้นะครับ น้ำก็ไหล กลับเข้ามาทางนี้เราก็ต้องพายทวนน้ำแล้วครับเป้าหมายของผมก็คือจะไปที่ประตูน้ำพลเทพ เป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะครับซึ่งอยู่อีกไม่ถึงกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวอดใจ อดใจรอพนุษสักเล็กน้อยนะครับสวยมากครับนะฮะ ผมก็พายทวนน้ำเข้าไปพายไปเรื่อยๆทวนน้ำเข้าไป นะครับ และเราก็มาถึงบริเวณ นี่แหละครับสามแยก นะก่อนจะถึงสามแยกก็มีเรือนะครับเรือของกรมเจ้าท่าจอดอยู่อีกหนึ่งลำนะครับ เอาละครับผมมาตรงสามแยกพอดีเลยนะครับขณะนี้เรือผมยังอยู่ในทิศทางเดิมที่พายมานะครับทางด้านซ้ายมือของผมเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีเป็นทางน้ำตรงนี้แหละครับเลยออกไปประมาณนิดหน่อยเท่านั้นเองครับก็จะถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เห็นเขาไหมครับ ที่ฝั่งนู้นเป็นเขา ธรรมมูลนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งทีแรกเลยนะครับตอนจะออกมาจากวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่แหละครับ ปากคลอง ปากแม่น้ำเจ้าท่าจีนก็มีสองทางที่ผมได้กล่าวเอาไว้คือทางหนึ่งก็คือที่ผมทายพายมาอีกทางหนึ่งก็ข้างหน้านี่แหละครับ อยู่ทางซ้ายมือนี่แหละครับนะฮะเป็นปากแม่น้ำ ท่าจีนปากแม่น้ำสองปากปากแม่น้ำรวมกันมารวมกันอยู่จุดนี้พอดีเลยนะครับแล้วจากนั้นก็เลี้ยวไปทางขวามือฮะพอเลี้ยวขวามือปุ๊บก็เจอประตูน้ำเลยครับประตูน้ำท่าผลนะครับ ประตูน้ำท่าผล ที่เป็นประตูน้ำแรกเลยของแม่น้ำท่าจีนนะครับ ผมก็ ดูแล้วไม่มีทางขึ้นแน่นะครับถ้าเอาเรือขึ้นไปได้นะครับก็ต้องลากเรืออีกเป็นร้อยเมตร และวันที่ผมไปพายวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ที่ทำการประตูน้ำสถานที่รายการปิดหมดประตูใหญ่ทั้งสองข้างปิดหมดนะครับ ผมก็เลยเอาเรือเข้าจอดนะครับไหนๆก็มาแล้ว ก็เลยขึ้นไปสำรวจ ข้างบนเล็กน้อยนะครับ ก็เห็นไหมฮะมี ทุ่นกั้นผักตบชวาไม่ให้เข้าไปที่บริเวณหน้าประตูน้ำ เรือผมจอดอยู่บริเวณ ท้ายๆเรือสีฟ้าน่ะนะครับจอดอยู่ผูกเชือกไว้แล้วก็เดินขึ้นมาเดินเที่ยวสำรวจ เห็นฝูงแพะอยู่ข้างหน้าเนี่ยกำลังกินหญ้าอยู่ และนี่ก็คือตัวประตูน้ำผมก็มีโอกาสเดิน ขึ้นมานะครับ มาที่สันสันเขื่อนนะครับก็มาถ่ายรูปนะครับ ทางด้านในด้านนอกนะครับอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ผมถ่าย ทางด้าน ด้านในนะครับด้านใน นะครับประตูน้ำบานประตูอยู่ด้านนอกนะครับด้านใน เนี่ยครับจากภาพนี้นะครับถ้าเราไปทางด้านซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายนะครับก็ถึงมหาชัยเลยครับ จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งผมก็พายเรือไปจบเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่จุดนี้ ผ่านไปเรื่อยๆผ่านจังผ่านผ่านหันคา เข้าสู่เดิมบาง แล้วก็สามชุก แล้วก็ศรีประจัน แล้วก็ไปบางบางบางสามสองพี่น้องนะครับ บางสามแล้วก็เข้าไปในเขตของ บางเลน นครชัยศรีสัมพานกระทุ่มแบนออกทะลุบางอ่าวไปแล้วครับนะพายไปเรียบร้อยจัดทำคลิปไปเรียบร้อยต่อเนื่องไปแล้วนะครับ อ่าละครับ นี่ก็คือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนนะครับที่มุ่งตรงไปทางด้านทิศใต้ และผมก็เลยเดินมาทางด้านหน้าประตูน้ำหน้าเขื่อนนะครับก็มีอุปกรณ์ในการระบายน้ำมีแผงเหล็กมีเหล็กประตูเหล็กนะครับ นะที่จะระบายน้ำตอนนั้นและนี่ก็คือทุ่นนะทุ่นที่ ดักผักตบชวา ที่ผมได้กล่าวตั้งทีแรกและเรือผมก็จอดอยู่ตรงเรือของกรมชลประทานที่อยู่เป็นสีฟ้าอยู่นะครับแต่เรือมันเล็ก กอผักตบชวามันบังอยู่มุมนู้นเลยนะครับ อ่าละครับจากจุดนี้ท่านจะเห็นนะครับว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นลำน้ำใช่ไหมครับนั่นก็คือ ทิศทางที่ผมพายมาจาก มาจากวัดสิงห์ และลำน้ำที่ไปทางด้านขวามือตรงออกไปก็มุ่งหน้าไปยังทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้ผมขึ้นเรือมาอธิบายก็เพราะว่า เขื่อนนั้นเกี่ยวข้องกับการพายเรือนะครับผมจึงได้ขึ้นมาบนบกตรงบริเวณเขื่อน นะครับปกติผมเป็นสัตว์น้ำนะครับไม่ได้สัตว์บกใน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 งานในหน้านี้นี้เป็นสัตว์น้ำวันนี้ก็เลยขึ้นมาบนบกหน่อยนะครับมาอธิบายฟัง ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับที่ท่านได้ติดตามรับฟังรับชมมาหลายคลิปแล้ว ช่วงนี้ก็น่าจะถึงคือเกือบจะหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปแล้วนะครับ พายเรือมาก็มีระยะประมาณสัก เกือบเกือบ สองพัน กิโลแล้วครับนะครับ นะก็ยังไม่เคยมีอะไรเสียหาย ยังไม่เคยเรือคว่ำเรือจม ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ยังไม่เคยมีอุปกรณ์ ในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้น ตกหล่นเสียหายเลยแม้แต่เล็กน้อยนะครับนอกจากตัวเปียกนะครับจากการโดนคลื่นของเรือไฟฟ้าในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เราก็ผ่านไปนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ท่านติดตามรับฟังนะครับรับชมด้วยขอบคุณครับ